กราบเรียนท่านคณะกรรมการคัดเลือกคนดีศสป สำนักงานปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทุกท่านครับ กระผมชื่อนายดารา คำภักดี อายุ 41 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวนศาสตร์ คณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จบการศึกษาระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยนเรศวร กระผมเริ่มรับราชการครั้งแรกนะครับ ที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครสวรรค์ในตำแหน่งนักวิชาการสิ่งแวดล้อม 3 ปฏิบัติหน้าที่ประจำส่วนสิ่งแวดล้อมนะครับทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายควบคุมมลพิษ ต่อมาในปีพ.ศ. 2554 นะครับ ได้ย้ายไปปฏิบัติราชการที่สำนักงานทรัพยากร สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 4 นครสวรรค์นะครับ ในตำแหน่งนักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการ ปฏิบัติงานประจำส่วนแผน และก็ส่วนส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ และในปีพ.ศ. 2555 ก็ได้มีโอกาสย้ายปฏิบัติราชการนะครับ ที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ในตำแหน่งนักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการ ทำหน้าที่ ผู้อำนวยการส่วนอำนวยการ ทำหน้าที่ผู้อำนวยการส่วนยุทธศาสตร์ ทำหน้าที่ ผู้อำนวยการส่วนทรัพยากรน้ำ ทำหน้าที่ หัวหน้าฝ่ายควบคุมมลพิษประจำส่วนสิ่งแวดล้อมอีกหน้าที่หนึ่ง ทำหน้าที่ ผู้ประสานงานด้านป่าไม้ ประจำอำเภอพิชัย อำเภอตอน อำเภอทองแสนขัน ส่วนทรัพยากรธรรมชาติอีกหน้าที่หนึ่งนะครับ สรุปง่ายๆคืออยู่ที่อุตรดิตถ์ผมทำงานแทบทุกส่วนนะครับของสำนักงาน เนื่องจากว่าบุคลากรตอนนั้นทั้งเสียชีวิต ย้ายแล้วก็ลาออกนะครับทำให้ข้าราชการที่ปฏิบัติงานที่นั่นน้อยนะครับ ก็จำเป็นต้องช่วยกันทำงานเพื่อองค์กรให้ขับเคลื่อนกันไปได้นะครับ ไม่ใช่ว่า อาจจะเก่งหรือว่ายังไงครับ แต่ว่าก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้ผู้บังคับบัญชาได้มอบหมายนะครับ ให้ทำหน้าที่ก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งในระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ที่อุตรดิตถ์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมาในปีพ.ศ. 2511 นี้ผมก็มีโอกาสได้ ย้ายนะครับ มาปฏิบัติราชการที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพิจิตรนะครับ ในตำแหน่งนักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการ นะครับ ซึ่ง พอมาทำงานที่พิจิตรนะครับ ทางผู้บังคับบัญชาก็แต่งตั้งให้เป็นผอ.ส่วนยุทธศาสตร์นะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ หัวหน้าฝ่ายควบคุมมลพิษประจำส่วนสิ่งแวดล้อมอีกหน้าที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ ผู้ประสานงานป่าไม้ ประจำอำเภอนะครับอำเภอโพทะเลอำเภอบางบุญนาคอำเภอสากเหล็กแล้วก็อำเภอตะพานหินนะครับของส่วนทรัพยากรธรรมชาติอีกหน้าที่หนึ่งนะครับก็มีโอกาสได้ทำงานได้หลากหลายหน้าที่นะครับ สำหรับ หลักยึดนะครับในการทำงานนะครับ ที่ผ่านมาของผมก็สั้นๆง่ายๆคือมี3อย่างเท่านั้นนะครับก็คือเต็มที่เต็มเวลาแล้วก็เต็มความสามารถ นะครับเต็มที่คือมุ่งมั่นทุ่มเทนะครับเสียสละทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ เต็มเวลาคืออุทิศเวลาให้กับราชการนะครับ คือพูดง่ายคืองานไม่เสร็จก็ไม่กลับนะครับคือขยันตั้งใจนะครับใช้เวลา ราชการให้คุ้มค่าที่สุดนะครับแล้วก็ใช้ทรัพยากรของหน่วยงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานนะครับ ส่วนเต็มความสามารถนี่ก็คือเรามีองค์ความรู้มีภูมิปัญญามีสติปัญญาแค่ไหนนะครับผมก็จะทุ่มเทให้กับงานที่ทำนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยัง ศึกษานะครับหาความรู้นะครับ เทคโนโลยีใหม่ๆองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับเพื่อเข้ามาใช้ในการปฏิบัติงาน ของที่ตัวเองรับผิดชอบให้ดีที่สุดนะครับก็ จะทำอย่างนี้ทุกครั้งครับที่ย้ายไปไหนไปทำงานที่ไหนก็จะยึดหลักนี้คือเต็มที่เต็มเวลาแล้วก็เต็มความสามารถของเรานะครับ สำหรับ ผลงานหรือว่างานที่ทำผ่านมาเนี่ยมันก็รู้สึกภาคภูมิใจทุกอย่างนะครับที่เราทำงานที่เราได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้ทำเนี่ยเราก็ไม่ว่าจะเป็นโครงการงบจังหวัดกลุ่มจังหวัดโครงการต่างๆนะครับของกรมส่งเสริมความสิ่งแวดล้อมกรมควบคุมมลพิษนะครับสำนักงานนโยบายและแผนหรืองานที่เป็นนโยบายของทางกระทรวง เป็นนโยบายของสำนักงานปลัดกระทรวงเรานะครับก็ รู้สึกภาคภูมิใจทุกครั้งที่มีโอกาสได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานนะครับ แต่ถ้าให้มา พูดว่า ให้บอกว่างานไหนที่เคยทำแล้วรู้สึกว่าภาคภูมิใจและซาบซึ้งใจมากที่สุดก็คือ น่าจะเป็นงานตอนที่ทำอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับคือ